ค่ะ ในวันนี้นะคะทางรายการของเราที่เชิญคุณด่างพร้อยมาในวันนี้คือน้องๆทางบ้านเนี่ยสงสัยกันมากเลยค่ะ ว่าการถลุงแร่ทังสเตนเนี่ยมันมีขั้นตอนเป็นยังไง วันนี้คุณด่างพร้อย พอจะมาตอบคำถามให้กับน้องๆได้ไหมคะ
โอ้ยได้สิคะได้แน่นอนค่ะ ขั้นตอนการถลุงแร่ทังสเตนของเรานะคะ ง่ายๆค่ะ ขั้นตอนแรกคือเตรียมความพร้อมให้กับทังสเตนของเรา จากนั้นนะคะคือค่าคาร์บอนหรือทังสเตนออกไซด์ไฮโดรเจนค่ะ ดังสมการนี้เลยค่ะอ่าน้องก็จะเห็นสมการแล้วใช่ไหมคะ
เอะเอะแต่สงสัยอยู่อย่างหนึ่งค่ะทำไมต้องคืนค่าคาร์บอนให้กับทังสเตนด้วยล่ะคะ
ค่ะก็เพราะว่าทังสเตนที่อยู่ในรูปของออกไซด์ไฮโดรเจนเนี่ยเมื่อคืนค่ากับแล้วเนี่ยจะได้ทังสเตนที่บริสุทธิ์อีกครั้งไงล่ะคะพี่มุก
อ๋อ แต่ยังมีอีกคำถามหนึ่งนะคะ ที่น้องๆสงสัยกันมากมายเลยค่ะ คือ การถลุงแร่แบบเนี้ยของทังสเตนนะคะมันเป็นการถลุงของสารประเภทใดเหรอคะ
อ๋อเป็นพวกของสารประกอบออกไซด์นะคะเมื่อเราถึงแรกนะคะสารประกอบออกไซด์เนี่ยจะบวกเข้ากับคาร์บอนและจะเกิดปฏิกิริยาเผาไหม้จะได้เป็นโลหะบวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ
ค่ะ น้องๆก็คงหายข้อสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณคุณด่างพร้อยที่มาให้คำตอบในวันนี้ด้วยนะคะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ